ก็ตัวนี้กำลังจะเอามาให้ช่างเขาปรับ control อ่า มันมีอาการอาการช้านะครับ ตอนนี้วันนี้ให้ช่างมาเช็คสองคันนี้ อ่าคันเหลืองกับคันนี้
อ๋อครับ
คันนี้ก็ พร้อมใช้งานเอาไปอยู่ ปกติสองแสนสี่หมื่นเอาไปสองแสนบาทพอ
สองแสนบาท
ครับ ตัวนี้ปั๊มนิ้ว control น้ำมันครับ อ่า เข้า พี จี สี่สิบห้า ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ อ่า ตัวนี้เป็น เค เอ็กซ์ ศูนย์สี่ห้า มาพร้อมกับผู้ชี้ปลาปลา
เค เอ็กซ์ ศูนย์สี่ห้าเนาะ
อ่าศูนย์สี่ห้าครับ
ใช้งานได้ปกติครับแต่ว่าระบบจะช้าหน่อย ก็จะให้ช่างเช็คให้เลยนะครับ โอ้
ลองดูนี่ค่ะ นี่ไม่ติดแล้วครับ สภาพเดิมๆเลย
คันนี้ยังไงครับพี่
คันนี้ก็ ปกติแสน เก้าแสนเก้าหมื่นห้าเอาไปแสนเจ็ด
แสนเจ็ดหมื่น
ครับด้านหน้าผ่านหลัง
ด้านหน้าผ่านหลังครับ
อ่าเป็นมีดสวยๆเลยครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรเป็นตัวนี้
ตัวนี้นิวฮอลแลนด์ครับแปดศูนย์หกหก เอส
New Holland แปดศูนย์หกหก
อ่า
เอส
ยาง ยางสวย อ่าท้ายสวยๆเลยครับแห้งๆเลย อ่าไฮดรอลิกใช้งานปกติด้านหน้าผ่านหลัง ครับ เอาไปแสนเจ็ดพอครับ เดี๋ยวให้ช่างเขา test ให้ดูนิดนึง
โอเคเดี๋ยว
นุ่มๆลองขับดู
เดี๋ยวลองขับให้ดูครับคันนี้ แสนเจ็ดหมื่นบาท
รถเพิ่งมาครับยังไม่ได้ล้าง ดีมาก คือพวงมาลัยพวงมาลัยมอเตอร์นะครับ เบาทำงานสบายเลยครับ
โอเคก็ประมาณนี้ครับ
โอเคครับผม ด้านหน้าผ่านหลังอ่า
ด้านหน้าผ่านหลัง
แถมเป็นพันสามนะครับนุ่มๆ คันนี้เอาเข้าไปเปลี่ยนหลังคา
อ๋อเปลี่ยนราคาด้วย
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ครับ อ่ะมาดูกันอีก ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ อ่า เอกสารเรื่องทะเบียนพร้อมนะครับด้านหน้ากับพันสาม คันนี้จากปกติอยู่สี่แสนบาท อ่าวันนี้เอาไปสามแสนห้าหมื่นบาทพอ
สามแสนห้าหมื่นบาท
ครับลดราคาพิเศษ
นี่
อ่าเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครับด้านหน้าผ่านหลังส่งฟรีสามร้อยโล อ่าขายกันไป สามแสนห้าหมื่นบาท ราคา เอ็ม เจ็ดสิบ เลยครับแต่ว่าตัวนี้ เอ็ม แปดห้า ครับ
เอ็ม แปดห้า
เอคนขับอยู่ไหนเนาะ
สามแสนห้าหมื่นบาท เล่มทะเบียนพร้อมนะ ภาษีเต็มด้วยครับ
อันนี้เพิ่งกลับมาจากดันดินครับ ไปดันดินกับรถแมคโคร ยังไม่ได้ล้าง เอามาก็ไปใช้งานเลย นี่ อันนี้แหละเทสโชว์ความเท่หน่อย วันนี้เฮียตีมาอยู่ที่สาขาหนึ่งครับวันนี้
เดี๋ยวลองให้ดูครับ เยอะ สตาร์ทแบบนิ่มๆเลย เสียงเสียงเงียบดีมากเลยครับคันนี้ โอ้ขับแบบนิ่มๆเลย
ไม่ได้ล้างนะครับตัวนี้สีเดิมๆสีเดิมๆคือยังไม่ได้ทำสี แต่ว่าสีก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เสียงเงียบดีนะคันนี้
ครับครับผมขอบคุณครับ อ่าแนะนำตัวอีกคนหนึ่งครับ อันนี้ก็เจ้าของสาขาสามครับแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ
อ๋อ
<laughs> ลูกสาวอ่าอันนี้ก็ลูกสาวคนกลางนะครับผม อ่า
อันนี้ลูกสาวพี่พิทักษ์
ใช่ครับอ่าอันนี้น้องมีนานะครับผมเป็นน้องสาวของอ่าเฮียตีเล็กนะครับ
น้องมีนา โอ้
อ่าอันนี้อีกคนหนึ่งนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวจะมีสาขาสาม
เผื่อมีโอกาสได้เปิดสาขาสามนะครับผมตอนนี้เขาเรียนอยู่
อ๋อ
<laughs> ครับผม
เรียนมไหนแล้วครับมสาม
โอ้ โอเค
น้องมีนานะครับ
ครับ เออ
เท่าไหร่นะพี่คันนี้ สามแสนห้า
เอาสามแสนห้าพอ
มีมีอะไรแถมไหมครับ
ด้านหน้าพันสามครับ
ด้านหน้าพันสาม
ครับ แล้วก็คันนี้ เอ็ม เก้าพันเออ
เอฟเก้าพันนะครับ
ครับ ตอนนี้เล่มทะเบียนพร้อม
มีอะไรแถมไหมครับ
ด้านหน้ากับพันสาม
ด้านหน้าพันสาม
ครับ ส่งฟรีสามร้อยโล
พร้อมใช้งานเนาะ
อ่า เอ๊ะโปรโมชั่นกี่คันแล้ว <laughs> แล้วก็คันนี้เป็น Ford
ต่อมาครับ Ford
อ่าคันนี้โปรโมชั่นจากปกติสองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท ไม่ขายครับ อ่า ไม่ไม่ได้ว่าแพงนะสองแสนเก้าหมื่นห้าก็ถือว่า ถูกแล้วแต่ว่าวันนี้จะเอาแบบ สุดๆไปเลย Ford หกหกหนึ่งศูนย์ เสื้อลายปั๊มแถว อ่า นี่ครับไอดีโต หัวฉีดเตี้ยครับ คันนี้เอาไปสองแสนหกหมื่นห้าพันบาทลดไปสามหมื่นครับ
สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท
อ่า ลดไปสามหมื่น ตัวนี้ด้านหน้ากับพันสาม แล้วก็ดีซี
ด้านหน้าพันสาม
ร้อยห้า เอ็กซ์
ตัวนี้เนาะ
อ่า ตัวนี้อยู่สี่แสนห้า
ดี ซีร้อยห้า เอ็ก สี่แสนห้าครับ
เช็คให้พร้อมใช้งาน
เช็คให้ใหม่เลย
แต่ว่าคันนี้ไม่มีทะเบียนนะครับ แล้วก็คันนี้ ห้าแสนห้าเช็คให้พร้อมใช้งาน เปลี่ยนแท็กให้ใหม่สองข้างเลย คันนี้ห้าแสนห้า
ห้าแสนห้า
ครับ เช็คพร้อมใช้เหมือนกัน
ร้อยห้า เอ็ก ครับ
อ่า โอ้ วัยรุ่นโชว์สเต็ปแล้ว อ่ะ เอาดูรถเกี่ยวคันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้สักพัฒนา ตัวนี้ เค เอ็ม สี่เก้า ตัวนี้ เอาไปสองแสนเจ็ดหมื่นบาท
สองแสนเจ็ดหมื่นครับ
ครับ ตัวนี้ อ่า เกษตรพัฒนา ไอ้หนุ่มปลดหนี้ ตัวนี้เอาไปสามแสนห้า
สามแสนห้า
คันนี้พร้อมใช้งานเลยครับ ตัวนี้ตัวเดินสิบ
สามแสนห้าหมื่น
เอาใหญ่ เครื่อง ร้อยเก้าห้ารวมโบก็สองร้อยสิบ อ่า ปั๊มยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นปั๊มอีตัน ปั๊มอีตันเป็นปั๊มปั๊มแฝด เครื่องอีสุ สองร้อยสิบ
ร้อยเก้าห้าใช่ไหม
ตัวนี้ร้อยเก้าห้าครับ รวมโบก็เป็นสองร้อยสิบ
อ๋อ
ครับ อ่า
สามแสนห้าเนาะ
มีร่มมีอะไรครบครับ สามแสนห้าครับ ส่งฟรีสามร้อยโล โปรโมชั่นอีกคันหนึ่งไป ฟอร์ดหกพันหก
อ่ะนี่ครับ ฟอร์ดหกพันหก
ตัวนี้เอาไปตัวรถกับใบดานเอาปกติขายอยู่สองแสนคันนี้เอาไปแสนหกหมื่นบาทพอ
แสนหกหมื่นบาท
อ่า ตัวนี้แถมด้านหน้ากับพานหลัง
แสนหกหมื่นครับ
ตัวนี้เป็นเอกสารซื้อขาย แล้วก็คันนี้นะครับ ดี ซี หกสิบแปด จี อ่า ปกติบอกขายสองแสนสองหมื่นบาท ไม่ขายครับ อ่า โปรโมชั่น เอาไปหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ครับ
นี่ครับ
อ่า ดี ซี หกสิบแปด จี นะครับตัวนี้
ดี ซี หกแปด เดี๋ยวจะเทสคันนี้ให้ดูครับ ดี ซี หกแปด จี ทดสอบโดยเสียตีเจ้าของร้านตีมีตังแทรกเตอร์ครับ หรือว่าสาขาสองของ ที เอส Tractor วันนี้เขาก็มาลองรถให้ดูครับ อีกสาขาหนึ่ง โอ้แชะตึมเลยนะ ขึ้นตู้แล้วครับ ใช้งานได้นะครับคันนี้ ดี ซี หกแปด สนใจก็มาดูได้ครับ